สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการวิถีชนนะครับ วันนี้เรามาติดตามหอยเชอรี่ที่เราอนุบาลไว้นะฮะว่าวันนี้ ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ตัวเขาจะโตเป็นยังไงนะครับ สิ่งสำคัญที่ผมบอกนะครับ ว่าหอยเชอรี่ตัวเล็กเนี่ยอนุบาลมาแล้วเขาก็เริ่มจะกิน อาหารได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สิ่งสำคัญของผมก็คือใบมัลเบอรี่หรือใบหม่อน ที่มีอยู่มากมายนะครับ ที่บ้านผมมีความคิดว่า ใบหม่อนเนี่ยมันจะทำให้สัตว์ที่ มีกระโดงเนี่ยเติบโตและแข็งแรงนะครับ เพราะว่าอย่าง เขาสามารถเอาไปเลี้ยงตัวหม่อนไหมก็สามารถสร้างเส้นใยได้ เพราะผมมีแนวความคิดเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเราเอามาเลี้ยง หอยเชอรี่เนี่ยมันก็น่าจะดีนะครับ ผมก็เลยเริ่มมีแนวความคิดนั้นก็ เอามาให้เลี้ยงนะครับ เอามาเป็นอาหารซึ่งก็สำเร็จครับ ถือว่า ประสบความสำเร็จ แต่ผมก็ไม่ได้ทิ้งอาหารอื่นนะครับ อย่างสาหร่ายหางกระรอกนี่เขาก็ชอบนะครับ เห็นไหมฮะ อย่างสาหร่ายเขาก็จะชอบ แต่ที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็น ใบหม่อนครับ เห็นไหมฮะ แน่นไปหมดนะครับ แล้วโตครับ โตเร็วเลยครับนี่ฮะ2-3 อาทิตย์เองใช่ไหมครับ ก็จะเกาะ อยู่ที่ใบหม่อน นะฮะ เต็มไปหมดแล้วครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ตัว ใบผักตบชวาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะฮะ เห็นไหมครับ ก็ไม่ค่อยชอบ เพราะแต่ว่า เห็นไหมครับ ใบหม่อนหรือไม้บอเบอรี่เพียบไปด้วยตัวหอย เพราะฉะนั้น ถ้า อยากจะให้อนุบาลแล้วได้ผล ผมมีแนวความคิดอย่างนี้นะครับ คือใบมอลเบอรี่อ่อนๆนะครับ จะได้ผลมากที่สุด เห็นไหมครับ แน่นอนที่สุด นี่ก็ใบตำลึงครับ ใบตำลึง ก็ดีครับนะฮะ เห็นไหมครับ บ่อเล็กๆครับ ผมบ่อ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ ดูอีกบ่อหนึ่งก็ได้ครับ เห็นไหมครับนี่ ชัดๆนะครับมัลเบอรี่ครับ กินพรุน นะครับ นะ ทุกซอกมุมนะครับ กิน แหลกลาน ครับ นะครับ หอยเชอรี่เลี้ยงไม่ยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีทองหรือว่า พันธุ์อะไรก็แล้วแต่หรือลูกทุ่งทั่วไปนะครับ ผมว่าใบมอลเบอรี่เป็นทางเลือกใบหม่อนเป็นทางเลือกสำหรับอาหารชั้นเลิศของหอยนะครับ เห็นไหมฮะ เติบโตดีครับ กินได้ทั้งวัน ประหยัดสุดๆ ข้อสำคัญนะครับ ใบหม่อนเนี่ยไม่ค่อยทำให้น้ำเสียนะครับ ผมเนี่ย ตั้งแต่ผมอนุบาลมานะครับ ผมยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ น้ำไม่เสียครับ กลิ่นไม่มีเลยนะครับ ก็ตัวสาหร่ายหางกระรอกเนี่ยครับ อาจจะเป็นตัวช่วยสร้างออกซิเจนหรือผักน้ำพวกนี้ครับ ทำให้น้ำไม่เน่าเสียสำคัญนะครับ ยังไงฝากกดติดตามพวกเราต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ พวกเราคือวิถีชนครับ จะนำสิ่งดีๆมาให้ท่านผู้ชมตลอดไปครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ